ช่องแม่หญิงก็คงจะอยู่ในสายตาน้องโจ อยู่ในสายตาของ นั่นแหละ อย่าลืมก็ทุกช่องนั่นแหละแม้แต่ช่องแม่รัน ช่องแม่รันก็อยู่ ก็ เขาจะฟังอะ เขาจะฟังอยู่ เขาจะดูอยู่อะ ใช่ไหมล่ะ อืม อืม ขอบคุณสวัสดีจ้ะผมนี่แหละไปพิมพ์เองต่อไปนี้ช่อง โอ้ อ้าว ขอบพระคุณมากจ้ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องโจ <laughs> ผมนี่แหละ ไปพิมพ์เองต่อไปนี้ ช่องแม่หญิงพารวยห้ามพูดถึงผมและลูกสาว ผมและศิลปินสาวน้อย อืม อ้าว บอสมา <laughs> พี่รันช่องใหญ่มาแล้วครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เออแชร์ด้วยนะน้องโจ <laughs> แชร์ไปด้วย <laughs> เข้ามาแล้วอย่ามาอย่างเดียวนะแชร์ไปด้วย <laughs> อ้าวลูกปั่นนี่ไง <laughs> มันจะไปพูดหลังบ้านได้ยังไง มึงนี่ก็ยังคิดอยู่เนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าน้องโจคงเวลาน้องโจเขาจะไอ้นี่เขาคงไม่เข้าไปโทรไปคุยก็เข้าไปในช่องเลยใช่ไหมบอสขอแค่เตือนแต่บางช่องพูดซะเสียเลย เมื่อไม่กี่วัน เมื่อไม่กี่ก่อนนี้ที่บอสจะไปประชุมวง อ๋อโอเค ผมไม่เคยผลักมิตรให้เป็นศัตรู ผมสังเกตการณ์มาพอสมควร ช่องแม่หญิงพารวย อ้าวนี่ บอสเข้ามา <laughs> น้องบอสบอสบอสทำถูกแล้วครับ ลมใต้ปีกมาแล้วค่ะพี่หลันช่องใหญ่ เออ มันไม่ใช่แค่วันวานและวันนี้ ผมสังเกตมานานพอสมควร ผมสังเกตมานานพอสมควร เขาในการตัดสินใจเนาะ เออแม่รัน แม่รันก็พี่รันก็ ไม่เข้าไป <laughs> ไม่เข้าไปก้าวร่วมอะ <laughs> ถึงบอกว่าไม่ออกมาวิเคราะห์วิจารณ์นะ อืม เคารพในการตัดสินใจ แล้วก็ให้กำลังใจน้องโจ อืม ไม่พิมพ์กันมาเลย เงียบกันกริบเลย <chuckles> นะ ก็เนี่ย ที่เนี่ย มันไม่ใช่แค่วันวานกับวันนี้ ผมสังเกตมาพอสมควรแล้วครับ แล้วช่องแม่รันเนี่ย แม่รันว่าแม่หญิงเขาก็ดูอยู่ ครูใหญ่มาพี่รัน FC สาวน้อยเยอะมากตอนนี้แยกไม่ถูกเลย ฟังความคิดเห็นของน้องโจสิ แล้วเราก็เป็น FC อะ เราไปทุกช่องอยู่แล้วใช่ไหม เราไปดูทุกช่อง เราไปฟังทุกช่องอยู่แล้ว เราก็ วิเคราะห์ ใช่ไหม เราก็วิเคราะห์ได้ เราก็อันนี้ตัดสินเองได้ใช่ไหมล่ะ สำหรับ ช่องแม่หญิงพารวยจะไปเชียร์ใครก็เชียร์ไป ก็เชียร์ไป พูดถึงใครก็พูด อย่ามาถึงผม อย่ามาพูดถึงผมและลูกสาวผมและวงผม เกาะกระแสวงผมเพื่อหารายได้ให้ตัวเองในช่องตัวเองมีแสง เบี้ยวเบี้ยว แมวดื้อ แกรักน้อง แกเป็นคนตรง ใครว่าน้องแกก็ตอบโต้ ผมว่าเตือนอย่างนี้ก็ดีครับ ช่อง YouTube ทุกช่องจะได้ไม่ว่า ให้องค์กรอีกครับพี่รัน เบี้ยวเบี้ยวแมวดื้ออย่ามาปั่น อันนี้คอมเมนต์นะ แกรักน้องก็ต้องสอนให้น้องรักพ่อสิ ไม่ใช่รักน้องแต่พูดให้น้องอคติกับพ่อ อือฮึ ตอนนี้เหมือนทุกคนเรียบร้อยเลย ไอ้เบลนี่เหรอ ทุกคนแหละแม่รันใครอุ๋งอิงโดนว่าใครว่าแม่รันก็ตอบโต้นะไม่ใช่ไม่ตอบโต้ แต่เราก็ต้องตอบโต้แบบมีเหตุมีผลด้วยอ่ะ แต่พี่รันตอบโต้ สำหรับแม่รัน